กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ จะแม่น FC หรือบ่แม่น FC ทั่วฟ้าเมืองไทย รวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะ ครับ โดยกับผมโอเยนะครับ มาในมื้อนี้ก็คือว่ามาตามคำสัญญา ตามคำนัดหมายนะครับเนาะ นะครับ ที่ให้พ่อพี่น้องไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเนาะ ว่าวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ วันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะครับเนาะ ว่าสิมามอบความสุขความบันเทิงนะครับเนาะ เพื่อคลายเครียดคลายร้อนนะครับเนาะ ต้อนรับนะครับ ในช่วงนะครับ พ่อพี่น้องนะครับ จะได้เกี่ยวข้าวดอนะครับเนาะ ครับ เกี่ยวข้าวดอแล้วก็สิได้เกี่ยวข้าวใหญ่นะครับเนาะ ครับ เทศกาลก็ต่อๆไปก็หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วนะครับเนาะ ที่ผ่านมานะครับเนาะ มื้อข้างหน้าก็คือเทศกาลลอยกระทงนะครับเนาะ ครับ ในวันข้างหน้า มื้อข้างหน้าก็คือนะครับ เทศกาลนะครับ ทุ่งศรีเมืองนะครับเนาะ จังหวัดอุดรธานี ก็ขอให้พ่อพี่น้องไปเล่นไปเที่ยวหลายๆเด้อ อุดหนุนช่วยกาชาดนะครับเนาะ พ่อพี่น้องช่วยกาชาด มื้อหน้ามื้อในกาชาดก็จะได้ช่วยพ่อพี่น้องดังเช่นเดียวกันนะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับเนาะ ครับ คือมาในมื้อนี้อุยมาตามคำสัญญาตามคำนัดหมายนะครับเนาะ ว่าสิมาคืนสุขนะครับ ให้พ่อพี่น้องผู้หนุนแน่นะครับเนาะ ครับ ผู้อุดหนุนด้วยดีเสมอมา คันบ่มีพ่อพี่น้องผู้หนุน พ่อพี่น้อง FC นะครับ ทางอุดรทั่วไทย รวมถึงพ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหมอลำทางหน้าเวทีหน้ารถแห่นะครับเนาะ อุ้ยนะครับ ก็คงนะครับ จะบ่ได้อยู่นะครับ ถึงปัจจุบันนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับเนาะ เสียงบ่ห้าวบ่หวานนะครับ บ่ได้กินบักนาว บ่ได้กินน้ำผึ้งนะครับ บ่ได้กินโซดาเด้อนะครับเนาะ ครับ มาในมื้อนี้ก็คือนะครับ อุ้ยมาตามคำสัญญาตามคำนัดหมายกับคิดฮอดทุกคน คิดฮอดทุกคนก็แล้วกันนะครับ สำหรับผู้ที่น้ำท่วมนะครับ ทางอุดรบ้านเฮา อำเภอต่างๆ จังหวัดใกล้เคียงต่างๆ นะครับเนาะ ครับ พ่อพี่น้องผู้เสียหายนะครับ จากน้ำท่วมนะครับเนาะ สิเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นสวนนะครับ สิ่งของต่างๆ นะครับ เป็นปูเป็นปลาเป็นนาครับ หลายสิ่งหลายอย่างก็ขอให้พ่อพี่น้องได้รับการเยียวยาทุกๆคนท่านนะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับเนาะ ทางอุดรทั่วไทยก็แล้วนะครับ ลงสู่น้องหนึ่งอาจารย์ดนตรีบ่หลายใหญ่ห่างนะครับ กับคิดฮอดทุกคนก็แล้วกัน เชิญครับ เอาเพิ่นร้องได้ร้องซอยอุ้ยนี่เด้อนะครับเนาะ ครับ กับคิดฮอดทุกคนก็แล้วกันนะครับ เชิญครับ เพลงนี้ต้องใส่อารมณ์แหน่จักหน่อยนะครับเนาะ มอบให้คนคิดฮอดคิดถึงกันเด้อ ทางอุดรทั่วไทยนะครับเนาะ ไปพุ้นกินปลามาพี้กินข้าว ฮักกันคือพี่คือน้องคือพ่อคือแม่ ร่วมบุญร่วมศีลร่วมทานคือเก่าเด้อ พ่อพี่น้องทางอุดรทั่วไทย ไป เมอะ น้องนิดอุดร น้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวเอ็นคนกาฬสินธุ์เมืองเลยน้องเอิญอำนาจเจริญน้องพีน ร้อยเอ็ดคนชื่อกฐิน น้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องอาย สาววิไรเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้ำส้ม นครพนมน้องตาล ชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอันอันน้องบัวรำพู คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเงียบติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหาบ่ว่าแปรบ่จงโปรดรู้คนที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอำสาวบุรีรัมย์คนนั่งรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องอามทุกนามจำได้เสมอ ถึงนานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน เอาคิดฮอดทุกคนนะครับเนาะครับคิดฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดพี่ฮอดน้องฮอด ครับลุงป้าน้าสาวทั้งอุดรทั่วไทยเด้อพ่อพี่น้องไปบุญกินปลามาพี่กินข้าวบ้านพี่แม่น้องบ้านพ่อแม่แม่ไอ้ไส้พี่ปู่ย่าตายายบ้านเฮาน้องลูกหลานก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับในช่วงหน้าหนาวนี่ก็ขอให้พ่อพี่น้องดูแลสุขภาพของตัวเองดีๆกันแล้วกันนะครับ ลองช่วยเร็วๆทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนะขอบคุณครับสำหรับคนที่ร้องช่วย เบอร์ที่ให้มายังเงียบติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ว่าแปรบ่จงโปรดรู้คนที่เคยไปมาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอำสาวบุรีรัมย์คนนั่งรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องอามทุกนามจำได้เสมอ ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อคิดฮอดทุกคน ขอเสียงคนคิดฮอดคิดถึงกันในเร็วทางหน้าเวทีหน้ารถแห่นะครับ พี่ๆน้องๆ พ่อๆแม่ๆ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหมอลำนะครับเนาะ ครับ พ่อพี่น้องผู้หนุนทางอุดร แต่ฮู้แน่เด้อ คิดฮอดทุกคน ขอบคุณคนที่ร้องช่วยนะครับ หน้าเวทีหน้ารถแห่นะครับเนาะ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะ ครับ อันนี้คือมาสร้างความนะครับ บันเทิงนะครับเนาะ สร้างความอบอุ่นนะครับเนาะ ครับ ในช่วงนะครับ ก่อนจะถึงหน้าหนาวนะครับเนาะ ครับ ในช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ คันพ่อพี่น้องฮ้อนก็เข้าฮ่มเข้าเงาเด้อนะครับ มาฝากไว้จะหน่อยพ่อพี่น้อง ผู้เก็บผู้เกี่ยว ช่วงนี้หน้าเก็บเกี่ยวนะครับเนาะ ทางอุดรทั่วไทย ผู้ทำไร่ทำนาทำสวน ปลูกผักปลูกมีครับ ต่างๆนานา ทางอุดรทั่วไทยนะครับเนาะ รวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะ ครับ ผู้เฒ่าผู้โอครับ พี่ๆน้องๆ พ่อๆแม่ๆเฮานะครับเนาะ ครับ พ่อตู้พ่อตาคุณยายนะครับเนาะ ครับ ฝากไว้จะหน่อยก็แล้วกัน ครับ คันฮ้อนก็เข้าฮ่มเข้าเงาเด้อ ผู้เกี่ยวเข้าดอก็ได้นะครับเนาะ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนท่านนะครับเนาะ ครับ สิเป็นมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหมอลำก็ดี ทางหน้าเวทีหน้ารถแห่ สิเป็นพ่อพี่น้อง FC ทางอุดรทั่วไทยก็ดี สิเป็นพ่อพี่น้องผู้หนุนครับ ทุกๆคนท่านทางอุดรก็ดีนะครับ โอเอก็ได้วิ่งครับ ในการวิ่งก็ 4-5 โมงเที่ยงฮอดบ่าย 1 บ่าย 2 บ่าย 3 ครับ อาจจะเข้าบ่าย 4 เพราะว่ามีแต่ของทอดนะครับเนาะ ครับ ฝากไว้จะหน่อยนะอยู่เนาะกินนะครับเนาะ ฝากต้อนพี่ๆน้องๆ พ่อๆแม่ๆ ของทุกอย่าง รถโอนสแกนได้ทั่วเมืองอุดรนะครับเนาะ ครับ ทุกอย่างในราคาย่อมเยา ราคาโรงการโรงงานตามบ้านตามท้องทุ่งนาครับ รถโอนสแกนในทั่วเมืองอุดรนะครับ ผู้มีก็ทำบุญให้ก็มีนะครับ ผู้ลางคนนะครับเนาะ ครับ โอเอก็ทำบุญไปนำ ค้าขายไปพร้อมนะครับเนาะ ครับ คันบ่มีพ่อพี่น้องผู้อุดหนุนครับ ย้ำอีกรอบครับ บ่มีพ่อพี่น้องนะครับเนาะ ถ้าไม่มีพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องผู้อุดหนุนครับ ทางอุดรนะครับเนาะ โอเอก็คงเสียบ่อยู่ได้ถึงจุดนี้ รวมไปถึงพ่อพี่น้อง FC ทางอุดรทั่วไทย รวมไปถึงพ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหมอลำ ผู้เขารับชมติดตามทุกแรงเชียร์แรงใจที่มีให้โอเอด้วยดีเสมอมานะครับเนาะ ครับ และก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะ พ่อพี่น้องนะครับ คนที่ร้องช่วยนะครับ ทางหน้าเวทีหน้ารถแห่นะครับ ฝากไว้จะหน่อยก็แล้วกันนะครับเนาะ อันนี้คือซ้อมๆเสียงนะครับเนาะ สร้างความอบอุ่น สร้างความบันเทิงให้พ่อพี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ ทางอุดรนะครับเนาะ FC นะครับ ทางอุดรทั่วไทยได้เข้ารับชมรับฟังนะครับ เพื่อคืนความสุขให้พ่อพี่น้องผู้หนุน สร้างความอบอุ่น ก่อนจะถึงหน้าหนาวนี้นะครับ ในช่วงเก็บเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวน้ำนะครับ ฮ้อนกับเข้าฮ่มเข้าเงาเด้อ อีพ่ออีแม่เฮาก็ได้ พ่อตู้พ่อตาคุณยาย พี่ๆน้องๆทางอุดรบ้านเฮานะครับเนาะ ขอให้ทุกคนท่านได้ข้าวหลายๆ ในปีนี้ ได้กินได้ทานได้ทำบุญ สำหรับคนที่นะครับน้ำท่วมก็น้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ ครับ ที่มันลดลงไปแล้วพ่อพี่น้องนะครับผู้ทำไร่ทำนาทำสวนนะครับเนาะครับ ที่เสียหายพ่อพี่น้องก็รอรับเยียวยานะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับเนาะให้พ่อพี่น้อง ครับ รอรับเยียวยานะครับเนาะครับเพราะว่าเพิ่นจะถ่ายรูปไปนะครับทำเอกสารส่งยื่นนะครับเนาะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกๆจังหวัดนะครับเนาะครับที่พ่อพี่น้องได้ทำไร่ทำสวนที่น้ำมาท่วมในปีนี้พ่อพี่น้องอาจจะรอรับเยียวยาเด้อฝากไว้จะน้อยก็ขอให้ได้รับการเยียวยาทุกๆคนท่านสำหรับส่วนที่เสียหายนะครับเนาะสำหรับส่วนที่ได้ก็ขอให้ได้กินได้ทานได้ทำบุญข้าวน้ำซ้ำปลานะครับเนาะที่พ่อพี่น้องได้เฮ็ดครับข้าวปลาหน้าสวนนะครับเนาะฝากไว้จะน้อยก็แล้วกันนะครับ ครับรวมไปถึงนะครับเนาะครับ <coughs> ผู้นะครับเนาะ <coughs> ซื้อเลขซื้อหวยนะครับเนาะวันที่1นี่วันที่16นี่ก็ขอให้พ่อพี่น้องจงฝันดีๆนะครับทุกๆคนท่านฝันเห็น2ตัว3ตัว6ตัวแดงๆเด้อให้ได้กินได้ทานให้ได้ทำบุญ ได้กำเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอวยก็ขออวยพรพระเวนาไทยคลิปนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะก่อนจะถึงปีใหม่นะครับเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไม่นานเกินรอเบิดเดือนตุลาคมนี้ก็ไปก็เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะ เบิดเดือนพฤศจิกายนไปก็คือเดือนธันวานะครับเบิดเดือนธันวาไปก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้พ่อพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขสิ่งทุกอย่างนอนรับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนเงินล้านสุขีสุขขังพลังคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกคุ้มครองขอพ่อพี่น้องอยู่ดีกินดีนะครับเนาะครับอยู่ดีมีสุขสุขภาพและพลามัยที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับเนาะครับผู้เฒ่าผู้บ้านเฮาก็ให้อยู่เป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานโดนเด้อแบมือขึ้นขอให้รับโชครับเกี่ยวมื้อนี้โศกมื้อนี้ไส้โรคภัยไข้เจ็บแขนข้อมาร้อนตอนเตียนจะมาเบียดเบียนให้ถือกวานถือยาอยู่น้ำพี่น้ำน้องครับอยู่น้ำลูกน้ำหลานโดนสลับพี่น้องพ่อแม่แม่เฮาทางอุดรทั่วไทยฝากไว้จักหน่อยคลิปนี้คิดฮอดทุกคนนะครับฝากไว้จักหน่อยเด้อสุดท้ายท้ายสุดนี้อวยพร้อมนะครับเนาะ เซ็กเศร้าครับสิขอยุติการใช้เสียงนะครับ ว่าสิหาหน้าที่มื้อนี้บ่หลายว่าซั่นว่าบ่ไปบ่มากับเพื่อนไปพี่น้องเอ้ยพูดคุยกับพ่อพี่น้อง FC นะครับเนาะหลังจากที่อุยบ่ได้ซ้อมเสียงมาโดนเติบนะครับเนาะและก็ขอขอบคุณพ่อพี่น้องผู้ร้องซอยนะครับช่วงท้ายๆนะครับเนาะเพราะว่าอุยได้ ลงช่วงท้ายนะครับก็คือคิดฮอดทุกคนนะครับเนาะฝากไว้ซะหน่อยอันนี้ซ้อมๆเสียงให้ฟังเพื่อความบันเทิงนะบ่ต้องอินกับเสียงซ้อมเด้อนะครับเนาะฟังแบบสบายๆเพื่อความบันเทิงฝากไว้ซะหน่อยก็แล้วกันอันนี้คือเสียงซ้อมๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พ่อพี่น้องก้าวเดินต่อๆไปพร้อมๆกันกับอุยคติประจำใจของอุยก็คือทำการทำงานค้าขายไปนำนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะครับทำไร่ทำนาทำสวนคือกันคำบ่ยืนคืนบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดท้ายท้ายสุดนี้อุย ก่อนอำลาพาจากพ่อพี่น้องในคลิปนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนท่านพ่อพี่น้องเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยถึงจุดมุ่งหมายทุกๆคนท่านทางอุดรทั่วไทยกันแล้วกันเวีย สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอยุติ ทำการซ้อมๆเสียงนะครับ ลงคลิปให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมทางช่องยูทูบโอเอดาวอุดรไว้เพียงส่ำนี้ กราบสวัสดีครับ งามๆ กันแล้วกัน โอเคครับผม โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่เด้อนะครับเนาะ ครับผม อยู่ที่ 12 นาที 30 เศษๆ กันแล้วกันนะครับ นะครับผม